รณะนะครับร่องรอยแห่งโชคชะตาวันนี้เนี่ยเรามาเจอกับน้องเสือนะมาจัดทีมตีเล่นกันดีกว่าเวลารอบนี้เนี่ยค่อนข้างจำกัดซะด้วย
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็จะมาทำการเล่นกิจกรรมร่องรอยนะครับแห่งโชคชะตาหรือว่าร่องแห่งโชคชะตานั่นเองวันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่สองนะครับโดยที่วันนี้เนี่ยเราจะต้องทำแต้มให้ได้เยอะๆซะหน่อยนะครับแต่ว่าก็พลังเรามีเท่านี้ก็เอาเท่าที่ไหวแหละนะครับ อืม แต่ว่าเอาเท่าที่เราเนี่ยไหวดีกว่านะวันนี้จันทำไปได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่แต้มเองนะโดยทีมเนี่ยจะเล่นเป็นทีมเสือนะครับจะเล่นทีมรูปแบบนี้นะครับ คือความจริงถ้าเราเพิ่ม movement speed อ่ะ เออ จันว่าถ้าเพิ่ม แบบ movement speed มันจะดีขึ้นเลยนะ จริงๆ แต่ว่าอันนี้มันก็ดีอ่ะนะครับ โอเค จะเล่นเป็นแหวนชนะของ ปอไซซีนะครับ แหวนแปดนะครับ เป็นแหวนสองสองนะครับ หนึ่งสองสองหนึ่งนะครับ เสือนะครับ เป็นหนึ่งสองสองหนึ่งนะครับ วัดที่ความแรงของ damage แล้วนะครับ โซเจ็ดนะครับ จะเห็นเขาเลือกใช้แหวนนี้กันเยอะนะครับ อืม มันก็ถือว่า ถือว่าดีนะ แต่ว่าถ้าเล่นแบบแหวน buff ปกติอย่างที่ชาวบ้านชาวช่องเขาเล่นกันมันมันมันก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเลยอะบางคนก็เล่นสองหนึ่งสองหนึ่งนะครับ บางคนก็เล่นสองสองหนึ่งหนึ่งนะ มันขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับถ้าอยากเล่นเล่นแหวนดั้งเดิมดีกว่า นะครับสองสองหนึ่งหนึ่งดีกว่านะครับ โอเค ก็เป็น buff เหมือนเดิมนะครับ ฐานะของมังกรขาวนะครับสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็ได้นะครับสองหนึ่งสองหนึ่งก็ได้นะครับ ปีปิโตนะครับหนึ่งสองสองสองนะครับจะไม่ได้อัพกระดูกแขนน้องไว้ด้วยไม่เป็นไรนะพอดีจะจัดทีมไป พี วี พี นะครับสองสองหนึ่งหนึ่งครับมาน้ำแล้วก็จะเป็นเซียงเซียงเป็นสองหนึ่ง สองหนึ่งสองหนึ่งก็ได้ครับใส่ไปก็ได้นะเออ ไม่รู้จะทำไม่รู้จะอะไรก็ใส่ไปก็ได้นะครับ โอเคเราก็ได้ตัวมาแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับทีมในการเล่นนะครับวันนี้เนี่ย turn ค่อนข้างจำกัดนะครับแล้วก็ ในส่วนที่จารย์ใส่เซียงเซียงเพราะว่าจารย์ต้องการ speed แต่ว่าเนื่องด้วย เขาเรียกว่าเนื่องด้วยจารย์เองก็ยังจัดเป็นทางด้านของแหวนที่เป็นอ่า อ่าเขาเรียกว่าเพิ่ม buff speed มากกว่าเรื่องเลือก speed นะครับนะเพิ่ม buff มากกว่าเลือก speed มันก็เลยกลายเป็นว่า turn เราช้ากว่านะครับเราจะเสีย turn ตรงนี้ไปนะครับไม่แน่เนี่ยลองเล่นแหวนมังกรขาวแหวนสองเป็นสองก็ได้นะสำหรับบางคนนะครับที่แบบเออแบบ เสีย turn ตรงเนี้ยนะครับเสีย turn ตรงนี้ไปหลายคนเลยอะนะครับ มันจะทำให้เราเสียรอบไปเยอะนะอันนี้เนี่ยมาถึงปุ๊บเราก็ได้หนึ่งร้อยสิบแต้มแล้วนะครับ คือความแรงเนี่ยมัน มันขึ้นอยู่กับ หลายแบบหลายแบบหลายปัจจัยมากๆครับสำหรับจารย์นะจารย์ว่ามันหลายแบบ หลายปัจจัยจัดๆเลยครับ จะเลือกเตะไปก่อนก็ได้นะนี่เตะไปหนึ่งที ปรับโซเจ็ดนะครับ โอเคมา เปิดยายแท้ครับ แล้วก็ สี่แบบเสือครับ ตัวตัวพระเอกของเราก็คือน้องน้องเสือนั่นเองนะครับ ตัวพระเอกของเรา คือความจริงอ่ะรอบเมื่อกี้เราสามารถใช้เซียงเซียงอ่ะโยกได้เลยด้วยซ้ำนะครับ เราจะมาใส่เซียงเซียงนะโยกได้เลยนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เสียอ่าเสียรอบเสีย
伤害我的小龙！
turn ของเขานะครับ แล้วก็มังกรขาวเนี่ยเรียก skill เพื่อนครับ อืมตีไปก่อนครับ damage เนี่ยมันจะถึงช่วงช่วงคอขวดในช่วงแบบ turn แบบ turn ประมาณคูณสี่ครับ คูณสี่คูณสี่เนี่ยจะจะจะเริ่มแบบ
誓言龙体，
เริ่มคอขวดละนะครับคูณสี่เนี่ยจะเริ่มแบบ กินไม่ลงละนะครับตีไม่ลงนะครับวัดที่ damage ละนะอยู่ที่ของที่มีนะครับ
惧的梦魇。
เนี่ยเราต้องเปลี่ยนร่างเป็นร่างม่วงนะครับคือความจริงเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนไปได้ตั้งแต่ช่วง step แบบ step แรกๆเลยได้ด้วยซ้ำนะครับนี่ หรือจะเล่นสายชักกระบี่ของทีมเมื่อวานก็ได้นะครับ เล่นสายชักกระบี่ของทีมเมื่อวานก็ได้นะอันนี้จารย์จะตีปกตินะครับ เพื่อให้เปิดโอกาสให้ ตัวเสือเนี่ยได้แปลงร่างครับแต่แปลงร่างถือว่าค่อนข้างช้ามากนะครับ คือความจริงอ่ะร่างร่างไฮไลท์ของเสือเนี่ยคือร่างแปลงที่เป็นสีม่วงนะครับคือเราเนี่ยสามารถใช้เซียงเซียงโยนมาหาโซเจ็ดใน turn ที่เป็นอ่าช่วง stage แรกๆไล่ได้เลยแบบด้วยซ้ำอ่ะ
正在翱翔。
จารย์ให้ปอละกันนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการ พาตีละครับ damage ที่ได้อย่างที่บอก
不允许任何人
นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่า
伤害我的小龙。
เสือเรา แล้วก็ buff ของเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ย มันมันจะดีแบบดีแค่ไหนครับ อ่ะอันนี้ถือได้น้อยกว่าน้อยกว่าเกณฑ์ด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ได้ถือว่าได้น้อยกว่าเกณฑ์นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแต้มนะครับ คือสามารถเอาทีมของเมื่อวานได้นะความความจริงเล่นสายชักกระบี่เอากระบี่ปูแดงมาก็ได้แต่ว่าจารย์อยากลองทีมแบบนี้จารย์ว่ามันก็ มันก็ไม่เลวร้ายครับอืม มันก็ไม่เลวร้ายนะมันขึ้นอยู่กับเลือดบอสแล้วก็ buff buff ทีมของเราเลยอะ
我将以瀚海之力
ประเด็นสำคัญมันมันมัน มันอยู่แค่ตรงนั้นเลยครับ
守护大海。
คือความจริงเนี่ยอย่างที่จารย์บอกว่าเราเพิ่มอ่าเปลี่ยนแหวนเป็น
我所追求是实力的巅峰。七宝增米，
แหวนสองเป็นสองของมังกรขาวก็ได้นะเราจะได้เล่นก่อนนะครับ
无际风暴，浩荡沧海，
ไม่งั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเราจะเสีย turn ในช่วงแรกให้เขาไปให้เขาได้เล่นก่อน
任我东行。
อาจจะใส่ตัวละครอื่นมาช่วย
我将以瀚海之力守护大海。
ช่วยเสริมอ่ะเรียกว่าช่วยเสริมด้วยก็ได้นะครับ
无际风暴。
โอเคเดี๋ยวจารย์ใช้เซียงเซียงเนี่ยโยนไปที่โสเจ็ดเลยนะครับเพื่อให้โสเจ็ดไป buff เสือทันทีนะครับนี่โยนที่โสเจ็ด
飞燕北归。
นะครับแล้วเสือจะได้เล่นต่อเลยนะครับนี่เห็นไหมมันจะต่อเนื่องกันครับ พอเสือเนี่ยเรากด buff ไปปุ๊บนะครับนี่ ใครเล่นทีมอะไรยังไงในคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะจารย์เองก็ เล่นเท่าที่จารย์ไหวนะครับโอเคนี่แล้วก็ ทีนี้เนี่ย ถ้าไม่ใช่ตัวกลางจารย์ว่ามันตีไม่ค่อยเข้าครับ แล้วก็ตีธรรมดาพาเสือตีไปเลยครับ โอนไปที่พรป่อครับ พาพาตีไปเลย คือความจริงเนี่ยกด skill ก็ได้นะ
我独尊。
buff จะได้ทำงานนะครับ
我将赐予世间最深刻的痛苦。
หรือว่าจะพาตีแบบสุดๆสุดเล่มที่ประตูก็ได้นะ
吃了我的肠，打架就更
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว skill มันมันก็ไม่ได้
赐予世间最深刻的
อุ้ย โชคดี skill ไปโดนตัวกลางด้วยครับ อือหือ damage เลยได้ครับ ไม่งั้นเนี่ย
我便是世人恐惧的梦魇。
โอกาสที่ จะเข้านี่น้อยมากนะครับ หรือถ้าจะแบบลองมอง step คือพยายามวน วนกลับไปที่ตัวละครตัวเดียวอย่างขอซีซีก็ได้นะ
小龙，跟我一起保护大家。
ให้ turn มันไม่วนนะครับ นี่
我便是世人恐惧的梦魇。我将赐予世间最深刻的痛苦。
เสือเขาก็จะออกแล้วนะครับ buff เลย อันนี้เราถือว่าเราพลาดนะว่าเมื่อกี้จานไม่จานไม่ได้โยน turn เซียงเซียงครับ จานลืมว่าเซียงเซียงมี skill มันเลยไม่ได้โยน turn นะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าเราเสียรอบนะ เราเสียรอบไปเลย เมื่อกี้เซียงเซียงโยนมาให้กับปอเพื่อดึงให้เพื่อนยังได้เล่นต่ออีกก็ได้นะครับ เราจะได้มาทำ damage ได้อีกนะ ถือว่าเมื่อกี้จานพลาดจริงๆนะครับ ลองเอาไปปรับ adapt adapt กันดูก็ได้นะครับ มันขึ้นขึ้นอยู่กับของที่มีละ แต้มจานประมาณนี้นะครับ แต่ว่า หลายๆคนเนี่ยก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เปลี่ยนไปใช้หลายๆตัวละครมาช่วยนะครับ ก็ทำ damage ดีอะนะครับ หลายๆตัวละครเนี่ย แต่ว่าจารย์ก็ เปลี่ยนตัวเพิ่มได้นะ จริงๆเล่นทีมปู่กระบี่ ปู่กระบี่ดาบแดงก็เอามาเล่นได้นะครับ เอามาฟัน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 เหมือนที่เคยทำในทุกๆครั้งก็ ถือว่าได้นะ ก็ลองไป adapt adapt กันดูได้ครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเล่นกิจกรรมในวันนี้นะ ก็ ถือว่าได้แต้มอยู่ในระดับที่ กลางๆนะ พอสมควรนะครับ ถ้าเทียบกับ อ่าหลายๆคนในการเล่นกิจกรรมนะครับ ซึ่งแต้มแต่ละคนเนี่ยโอ้โหดีเดกันมากๆนะครับ ลองไป adapt ตามตัวละครที่ตัวเองมีนะครับ ถ้าหากว่า ไม่ไหวจริงๆเนี่ยเอาปู่กระบี่ไป หนึ่งหนึ่งสองสองก็ได้นะ เล่นสายแบบเหมือนเดิมอะครับ ชักกระบี่ นะครับ เล่นชักกระบี่ออกจากฝักก็ได้นะมันจะได้ทำ damage ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เล่นสายของเมื่อวานอ่ะจันจะได้ไม่ต้องจับมาจัดอีกรอบนึงก็คือดูของเมื่อวานก็ได้ เล่นชักกระบี่อะครับ รวบรวมเฮิร์นให้เป็นกลายเป็นกระบี่นะครับ buff โซเจ็ดให้กับปู่กระบี่นะ damage ดีกว่านี้อาจจะดีกว่านี้แน่นอนนะครับ ฝากร้านสปอนเซอร์กันมาด้วยนะครับสำหรับ Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ